สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ ผู้ชมครับตอนนี้นอกจากเราจะต้องคอยมีสติแล้วก็ระมัดระวังเหล่ามิจฉาชีพออนไลน์ที่จะเข้ามาหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยอีกรูปแบบที่ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังระบาดหนัก จนกรมการจัดหางานนะครับต้องรีบออกมาเตือนก็คือเรื่องของโพสต์ประกาศรับสมัครงานนะครับที่ใส่โลโก้ของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือหรือว่าใช้แอบอ้างนะครับว่าเป็นงานจากกรมการจัดหางาน ทำให้มีเหยื่อเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตกหลุมพรางเป็นจำนวนมากเลยครับ วันนี้ผมจะพาไปสแกนเรื่องนี้พร้อมกับหาทางออกให้กับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหางานอยู่แต่ไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพวันนี้ห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับ โดยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมิจฉาชีพเนี่ย รูปแบบที่กำลังระบาดหนักไปทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยนะครับแต่ที่เห็นบ่อยที่สุดเลยทาง Facebook ครับจนทำให้กรมการจัดหางานต้องรีบออกมาเตือนครับ โดยมิจฉาชีพรูปแบบนี้เขาจะใช้วิธีการที่จะ ทำให้คุณผู้ชมหลงเชื่อโดยการโพสต์ประกาศรับสมัครงานที่มีคำโฆษณาชวนเชื่อแบบเว่อร์ๆครับ ดึงให้คนเนี่ยกดลิงก์หรือว่ากดสมัครงานอย่างเช่น งานง่ายๆนะครับรายได้500ถึง 1,500 บาทต่อวันอย่างเงี้ยครับหรือว่าโพสต์รับสมัครลูกจ้างไปทำงานที่ต่างประเทศได้ค่าจ้างสูงลิ่วนะ โดยโพสต์พวกนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกเพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยการใส่โลโก้ของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน ทำให้มีเหยื่อเชื่อนะครับว่าเป็นงานเนี่ยที่มาจากกรมการจัดหางานแล้วก็ตกหลุมพรางหลงเชื่อเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานก็ไม่ได้ปล่อยให้เป็นปัญหานานนะครับได้ออกมายืนยันเลยครับว่าการเปิดรับสมัครงานแบบนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงครับโดยจะเปิดรับสมัครงานผ่าน Account ภายใต้การดูแลของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเท่านั้นครับ โดยก็ต้องขอเตือนพวกเหล่ามิจฉาชีพทั้งหลายที่กำลังใช้วิธีนี้เนี่ยนะครับในการเปิดรับสมัครงานโดยใช้ตราสัญลักษณ์ของกรมการจัดหางานทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นถือว่าเป็นความผิดนะครับ โดยการกระทำนี้จะเข้าข่ายความผิดนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 อันนี้มีโทษครับโทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน 5 ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ รวมถึงกรณีนี้เนี่ยนะครับยังพ่วงด้วยความผิดตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายราชการพุทธศักราช 2482 ด้วยนะครับที่บอกว่าห้ามไม่ให้บุคคลใดเนี่ยใช้เครื่องหมายราชการเว้นแต่หน่วยงานราชการที่กำหนดเครื่องหมายนั้นจะอนุญาตหากฝ่าฝืนครับมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีครับหรือว่าปรับเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงองค์กรที่เปิดรับสมัครงานและแอบอ้างเอาโลโก้กรมการจัดหางานมาแปะเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรโปรดรับรู้เอาไว้เลยนะครับว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วก็มีโทษไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ จบในส่วนของประเด็นนั้นไปนะครับซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังตกงานอยู่หรือว่าเป็นนักศึกษาจบใหม่ที่กำลังมองหางานอยู่แต่ กำลังเริ่มระแวงแล้วนะครับว่าโพสต์ที่ประกาศเปิดรับสมัครนั้นเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่า มีตัวตนหรือไม่หรือว่าเป็นมิจฉาชีพมาหลอกลวงให้ไปทำงานหรือไม่ผมขอแนะนำครับเว็บไซต์อันนี้ครับชื่อว่าเว็บไซต์ไทยมีงานทำหรือแอปพลิเคชันไทยมีงานทำนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นโครงการของทางภาครัฐสร้างขึ้นสำหรับค้นหางานอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมเข้าไปภายในนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งในการรวบรวมงานจากหน่วยงานทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนแล้วก็สถานประกอบการรายเล็กรายใหญ่ที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับมีหลากหลายอาชีพด้วยนะครับหลากหลายตำแหน่งงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการผลิตก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานทั่วไปตำแหน่งพนักงานขายนะครับฝ่ายจัดส่งสินค้าตำแหน่งธุรการเสมียนทั่วไปมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับจนไปถึงตำแหน่งพนักงานขับรถเลยก็มีครับซึ่งเว็บไซต์นี้จะช่วยให้คุณผู้ชมนะครับได้เลือกสรรตำแหน่งงานที่เหมาะสมตรงใจกับคุณผู้ชมและก็ตรงตามความสามารถของเราด้วยไม่ต้องออกไปเสี่ยงว่าจะเจอกับมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆอีกด้วยครับทีนี้ผมขอฝากถึงเว็บไซต์นี้เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่านอกจากโครงการไทยมีงานทำจะรวบรวมเอาตำแหน่งงานมากมายมาให้เลือกสรรแล้วยังเป็นพื้นที่สำหรับการส่งเสริมให้คนที่สนใจเพิ่มทักษะในเว็บไซต์นี้ก็จะมีการเปิดสอนหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะพัฒนาศักยภาพแล้วก็เพิ่มโอกาสในการมีงานทำให้กับเรานะครับเช่นด้านภาษาก็มีนะครับหรือว่าเรื่องของทักษะอาชีพอย่างการสอนตัดผมก็มีนะสอนการชงกาแฟเป็นบาริสต้าแบบมืออาชีพเลยนะครับสอนการเชื่อมโลหะอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นเยอะแยะมากมายดูได้ในนี้เลย โดยทุกขั้นตอนของการใช้งานเปิดให้บริการฟรีครับย้ำนะครับว่าฟรีแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังตกงานอยู่หรือกำลังมองหางานใหม่ๆก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับทั้งทางเว็บไซต์ไทยมีงานทำ doe.go.th นะครับหรือทางแอปพลิเคชันไทยมีงานทำได้เลยนะครับเข้ามาดูกันได้เลยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือสแกนข่าวร้อนในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ชื่อว่า News NBT2HD นะครับ หรือ search ไปเลยครับสแกนข่าวร้อนแล้วก็คลิกลิงก์ต่อไปได้เลย แล้วกลับมาพบกับสแกนข่าวร้อนได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ